ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมกดเงินสดเลยนะคะ แจก สามพัน บาท ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูความคืบหน้ากันนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฐิติวรแฟมิลี่นะคะ คลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาบอกความคืบหน้านะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ หลังจากเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ที่แม่บุ๋มลงคลิปไปนะคะ ว่าคณะรัฐมนตรีนะคะมีการเห็นชอบและก็อนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สามพัน บาทนะคะ ซึ่งจะได้รับตั้งแต่เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม หกสาม นะคะ สิทธิ์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ รัฐบาลจะทำการจ่ายย้อนหลัง โดยไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ได้รับเงิน สามพัน บาทนั้น จะต้องไม่เคยได้รับ สิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการอื่นๆของรัฐนะคะ ก็คือผู้ที่ ได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันหรือเยียวยาเกษตรกรนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะ ก็จะมีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะคะ โดยจะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ พฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะคะ รวมเป็นเงิน สามพัน บาทต่อคนนะคะ ก็จะใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นก็ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะ โดยผู้มีสิทธิ์นะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ รัฐบาลก็จะทำการจ่ายเงินให้ในบัตรคนจนทันทีนะคะ นายรวรนแสงสนิทนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ เปิดเผยว่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้นะคะ ได้ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดแล้วนะคะ โดยปัจจุบันนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสามจุดสี่ ล้านคน มีดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลังแล้ว ห้าจุดหกเก้า ล้านคนนะคะ สองนะคะ ก็คือได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว สามจุดห้าสี่ ล้านคน สามนะคะ ก็คือได้รับความช่วยเหลือจากโครงการเยียวยาของกระทรวงพัฒนาสังคมแล้ว สองจุดหนึ่ง ล้านคนนะคะ สี่ เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ศูนย์จุด เจ็ดหก ล้านคนนะคะ ห้า ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองนะคะ ศูนย์จุดห้า ล้านคน ส่วนที่เหลือจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านคนนะคะ เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากภาครัฐนะคะ เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่ได้ประกอบอาชีพนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะคะ ที่นายลวรณแสงสนิทนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะคะ สนใจอยากอ่านข้อมูลเองนะคะ ก็ ไปที่เพจกระทรวงการคลังได้เลยนะคะ แม่บุ๋มก็มาบอกคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้านะคะ ว่าจะโอนเงินในวันไหนนะคะ แม่บุ๋มก็จะรีบมาบอกพี่น้องกันอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ